ภาพนะโคโดโมะ ฟรีนะตาดะ ดีใจไหมครับ ดีใจไหมอุรตะ วันนี้เรามานั่งรถไฟพาเด็กๆนะคะ เด็กๆเขานานแล้วไม่ได้นั่งรถไฟ สนุกไหมครับ
九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ You take care you take care your day นะ Later your day later Your day later. ตอนนี้เรามาถึงคุมาโมโตะแล้วนะ สมุย สมุยใช่ไหมสมุย ตอนนี้เรามาถึงคุมาโมโตะแล้ว โอ้ น่ากินจังเลยนะ ของฝาก ร้านขนมปัง ที่เรา buy โอเบนโตะไหม buy โอเบนโตะแล้วก็ sitting นะ นั่ง no need to sit in the table นะ นี่เรากำลังหาข้าวกินนะ นานาอยากกินอะไรป๊าป๊าจะกินอะไร นี่เหรอมอสเบอร์เกอร์ตรงไหน ได้ซื้อมาแล้วก็มากินกับป๊าป๊าก็ได้ได้อยากกินอะไรก็ไปซื้ออันนั้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยมากินด้วยกัน น่ากิน ร้านไก่ย่างนี่น่ากินนะ เราได้ไม่มีนะเธอได้กินกับหม่าม้า สนุกไหม สนุกไหม กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวได้กินช็อกโกแลตไปหนึ่งกำ นั่งไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่สถานี kumamoto นะ kumamoto <laughs> ระวังนะนานา เอ้ยระวังนะเอ้ย <laughs> เปียกแล้วโยดอย <laughs> ปะ อันนี้เป็นรถอะไรนะเขาเรียกว่าโมโน หรือไม่ใช่โมโนทรัมนะ ทรัม ที่ kumamoto จะเป็นทรัมแบบนี้นะ
足元にご注意ください。最初実績の海洋堂薬局は、熊本県で最初に厚生労働省健康サポート薬局の
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้
テレワークや自宅出勤へのご協力をお願いします。
ร้านขายของนะก่อนถึงสวน พาเด็กๆ ถึงแล้วค่ะ สวนเซนซุยจิโจเอ็นนะคะ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดคุมาโมโตะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราให้กินนะ ให้โยไดกินนะ ใบไม้เปลี่ยนสียังไม่เปลี่ยนนะ สวยมากเลยนะคะ สวน เขาจัดออกมาเป็นแนวแบบแปลกๆนะ สวย กิ้งมาแล้ว กาบกาบกาบ นะอันนั้นนะมาถ่ายรูป ทีละนิดอันยังมาตรงนี้แหละไม่ต้องโยนมาตรงนี้ให้เขามาตรงนี้ให้เขามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องกลัวลูกเราเขาอะต้องกลัวเรา จังตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ นะ Craft and duck they are friends นะ they stay together no fight.
珍しい黒い鳩だ。
<laughs> ตัวใหญ่นะ อ้วนด้วย โยได้ โยได้เอ้ยเด้ ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ตามหาเด็กๆนะ นะ มาช่วงโควิดนะ ก็ จะต้องใส่มาสก์นะ เด็กๆก็เดินเล่นกัน เพราะว่าวันนี้ฝนตก ฝนตกนิดหน่อย โยไดไปไหนแล้วฮีโร่ ฮีโร่โยไดอะ ไหน ตอนนี้เรากำลังเดินตามเด็กๆนะ เด็กๆเดินไวมาก เพราะว่ามัวแต่ถ่ายไอ ศาลเจ้านะ ศาลเจ้าสีแดง นี่เป็นบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศ นะ ขอบคุณครับ บอกเขาขอบคุณครับ
ママお水。
เนี่ยอยู่ตรงนี้ เอาไหม ตอนนี้ เราก็เดินรอบๆสวนนะ แต่ไม่มีที่ให้เด็กเล่น เด็กๆก็เดินไปเรื่อย ข้างหลังก็มี วัดวาอาราม ให้ถ่ายรูปนะส่วนใหญ่ เสียดายวันนี้ไม่มีแสงแดด แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า ฝนตกพรึมพรำนะ อันนี้ก็จะเป็น อาคารบ้าน ไม่ใช่บ้านเรือนนะ อาคาร น่าจะที่ทำพิธี ศาลเจ้า เป็นรูปศาลเจ้านะ อ๋อนี่อันนี้ใช่ไหมฮีโร่คาบุกิใช่ไหม Different ใช่ไหม No steak เป็นละครใช่ไหม ฟรีไหมฮีโร่ Let's go inside นะ I want to see นะ What is it? Tradition ไหม Japanese tradition ใช่ไหม บรรยากาศสวนนะ กลับแล้วจ้า ด้านหลังก็จะมีคนใส่ชุดกิโมโนถ่ายรูป กลับแล้วนะ กลับแล้วค่ะ ขึ้นรถไฟกลับประมาณ1ชั่วโมงกว่านะคะ เดี๋ยวต้องนั่งรถทรัมไปอีก แล้วนะ นี่คือทางเดินนะคะ ก่อนถึงสวน จะมีร้านขายของก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดคุมาโมโตะหมี ส่วนใหญ่จะมีหมีเป็นของฝากนะ หมวกอะไร ดูนะ ดูของชำร่วยนะ คล้ายๆหมวกชาวนานะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องนั่งรถ2ต่อนะคะ ก็คือนั่งรถทรัมแล้วก็ต่อรถไฟ Thank you for watching. 見てくれてありがとうございます。バイバイ。